สนับสนุนโดย True ซี พี Group ซี พี All Daikin Allianz
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Bangkok United TV สองพันสิบเจ็ด ครับ The War is not over Together we stand นะฮะและตอนนี้ผมอยู่ร้านที่ชื่อว่า ยี่สิบเก้า November นะฮะ เป็นร้านที่นักเตะแข้งเทพของเราชอบมาเช่นเดียวกันนะฮะ แล้ววันนี้ความสนุกสนานของรายการเราจะเป็นไงนะฮะ บอกได้เลยสนุกสนานแน่นอนนะฮะวันนี้ก่อนที่จะไปชมความสนุกสนานนะฮะเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศ Meet and Greet นะฮะระหว่างนักเตะของเรากับแฟนแข้งเทพของเรานะฮะจะเป็นยังไงนะวันนี้รายการจะมีอะไรติดตามมาได้ครับ Bangkok United TV สองพันสิบเจ็ด ครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านเลโกนะครับก็คือคุณวิทยาหมัดดำนั่นเอง
ครับ
วันนี้เป็นไงครับ แฟนคลับกับเพื่อนๆมาที่ร้าน
ก็อบอุ่นครับ มาพบปะพูดคุยกันระหว่างแฟนบอลนักฟุตบอลแล้วก็ผู้บริหาร
ครับผม ครับ
เพื่อความสัมพันธ์
อืม
แล้วก็แฟนคลับที่คอยสนับสนุนเรา
ครับผม
มาใกล้ชิดกับนักเตะ
ถูกต้องถูกต้อง
ครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้บรรยากาศ
อ๋อวันนี้ก็โอเคโอเคครับ สนุกดีครับ ก็ได้เจอเพื่อนๆ ได้มาลองทานอาหารร้านเลโกเป็นครั้งแรก
ครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะไม่รู้ว่าไอ้ต้มยำปลานี่ปลากี่วันแล้วนะก็
ครับ ร้านอะไร ชื่อร้านอะไร ได้ข่าวมา ของสดครับเดือนหนึ่ง
คือเอา ของมันสดจริง แต่ว่าก่อนที่จะมาเอาจากร้านเขามาเนี่ยเขาเอามาไม่รู้นานเท่าไหร่แล้ว
อ่ะซีเรียสเลยสาระสาระ
เอา ล้อเล่นครับผมสนุกสนานนะวันนี้เพื่อนๆมากินข้าวกันแต่ว่าพวกผมเนี่ยจะมาอยู่แล้วที่นี่
เออเออเออ พูดคุยกัน ครับ
ครับผม
มาทุกทุกวัน
เอารถมาจอดที่นี่แล้วผมจะไปร้านตรงนู้นโอเคครับขอบคุณมากครับผมไว้เจอกันใหม่แม่ผมเนี่ยไม่สนับสนุนให้เล่นฟุตบอลนะสุดท้ายคือพ่อก็เลยใช้วิธีการว่าลองไปดูซิว่าลูกมันเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไง
แต่ผมเคยทันจะเตะเขาอยู่สักรอบหนึ่งแล้ว
จะเตะเขาเลยก็คือเตะ
ใช่
หลายปีแล้ว
คือ
เตะ
หลายปี
มันมันมันไส้คนบ้าแต่รองเท้าคนละสี
ด้วยกันอ่า อ่า
สนับสนุนโดย